ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาสัมผัสกับรถยนต์รุ่นใหม่ของค่าย ฮุนไดครับนั่นก็คือ IONIQ ห้า ครับสำหรับในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยทางฮุนไดเขาจัดรุ่นท็อปสุดครับก็คือจะเป็นรุ่น First Edition ครับ หนึ่งในสามรุ่นที่ฮุนไดนำเข้ามาขายในเมืองไทยมาให้ทดลองขับกันครับซึ่งรถรุ่นนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ของตัว IONIQ ห้า ครับก็จะเป็นรถที่ ผลิตมาจากตัวต้นแบบก็คือ Pony ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับเพราะนั้นรถรุ่นนี้เนี่ยเราจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างความ เก่าแล้วก็ความใหม่ครับซึ่งในการออกแบบตั้งแต่ยุคนั้นครับเพราะตัวนี้จะเป็นการผสมผสานที่ ในส่วนของตัวยุคเก่าแล้วก็ยุคใหม่ครับเราสัง ส่วนในเรื่องของตัวพวก จุดเด่นในรถรุ่นนี้ครับอย่างตัวที่เป็นช่องรับลมข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยระบายความร้อนให้กับตัวแบตเตอรี่ในทางหนึ่งครับ นอกจากการระบายความร้อนของในส่วนตัวของตัวแบตเตอรี่เองแล้วตัวนี้ก็จะเปิดปิดตามความเหมาะสมครับเพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับตัว แบตเตอรี่ ได้รวดเร็วขึ้นครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวกล้อครับตัวนี้ถ้าเป็น รุ่นท็อป ซึ่งเป็นรุ่น First Edition ครับก็จะได้ยาง สองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ มาใช้งานครับ ส่วนในเรื่องของตัวมือจับเปิดประตูครับก็จะเป็น ตัวแบบตัวนี้จะกางขึ้นมาอัตโนมัติครับเวลาที่เราปลดล็อกครับ แล้วก็ในรถรุ่นนี้ก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังติดมาให้ครับส่วนตัว ที่เป็น เสาอากาศครับก็จะเป็นแบบครีบฉลามครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายตัวนี้เราจะเห็นถึงความ เก่าก็คือย้อนอดีตไปของตัวโพนี่ ได้ครับตัวนี้ก็ ทันสมัยในยุคนั้นครับแต่ถ้าเป็นในยุคนี้ก็เป็นส่วนผสมความเก่าแล้วก็ ความใหม่ของตัว IONIQ ห้า ครับ ถ้าเราเปิดตัวฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าครับตัวนี้ ในส่วนของตัวห้องเก็บของครับก็ จะเป็นพื้นสูงๆครับตัวนี้ ด้านล่าง ก็จะไม่ได้มีอะไร ใส่ไว้มากครับนอกจากในส่วนของตัวที่เป็นพวกสายชาร์จ พวกอุปกรณ์เท่าที่จำเป็นครับตัวนี้ก็ จะมีช่อง นิดไม่ไม่ไม่ลึกมากครับที่ มีมาให้ ภายใต้ตัวแผ่นปิดครับ ในส่วนพละกำลังของเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้ครับก็จะเป็นกำลังจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับซึ่งตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของรถรุ่นนี้ครับ ในรุ่น First Edition ครับก็จะให้กำลังสูงสุดก็คือ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับส่วนในเรื่องของระยะทางการขับเคลื่อนครับก็จะได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ด กิโลเมตรครับซึ่งในรถรุ่นนี้ตัวแบตเตอรี่ก็จะเป็นตัวลิเธียมไอออนครับโดยจะมีความจุไฟฟ้าแรงสูง เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงครับแล้วก็ ความตัวรถรุ่นนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ วินาทีครับ ซึ่ง ในรถรุ่นนี้เนี่ยจะใช้ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความหนาแน่นสูงครับการเก็บประจุไฟฟ้าก็จะทำได้เยอะครับแล้วก็การปล่อยก็จะทำได้รวดเร็ว กว่าครับ ซึ่งทำให้ในส่วนของตัวการชาร์จไฟเนี่ยก็จะทำได้เร็วครับ โดย การชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวนี้จะทำได้อยู่ในเวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก นาทีครับก็ถือว่าเร็วมากครับเวลาเดินทางไกลเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จไฟ ไม่นานครับแล้วก็สามารถเดินทางต่อได้ครับโดยไม่ต้องรอชาร์จให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะประหยัดเวลาไปได้เยอะครับ ในเรื่องของดีไซน์แผงหน้าปัดใน IONIQ ห้า ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับสำหรับในรถรุ่นนี้ครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวพวงมาลัยครับตัวนี้จะไม่มีโลโก้ ฮุนไดติดไว้ครับแต่ว่าจะมีจุด สี่ จุด อยู่บนพวงมาลัยครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคล้ายๆกับรหัสมอร์สครับ ซึ่ง สี่ จุดตัวนี้ก็หมายถึงตัว H ที่เป็นฮุนไดนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังครับแล้วก็ตัด ด้านล่างตรงครับเพื่อไม่ให้ติดขาของผู้ขับขี่ครับซึ่งพวงมาลัยถ้าปรับเบาะนั่งลงต่ำเนี่ย จะดูจะสูงไปนิดนึงพอปรับเบาะขึ้นสูงเนี่ย ก็จะได้ในระดับที่พอดีครับโดยพวงมาลัยก็จะมีตัวปุ่ม Pedal Shift ที่อยู่ทางด้านหลังของพวงมาลัยมาให้ครับ ตัวนี้ก็ ช่วยเพิ่มในเรื่องของการปรับ ตัว เรื่องของความหน่วงความหน่วงของตัว แบตเตอรี่ตัวการขับขี่ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว จอที่ ติดมาให้ในรถรุ่นนี้ทั้งตัวจอกลางแล้วก็ตัวจอแสดงผลที่อยู่หลังพวงมาลัยก็จะเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอสัมผัสที่ให้ความละเอียดสูงครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่าง ก็จะมีตัว ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ที่ติดตั้งอยู่ทางด้านล่างมาให้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ที่เป็น ตรงกลางเบาะด้านหน้าก็จะมีช่องใส่แก้ว มาให้ครับ สำหรับในส่วนของตัว ที่เป็น ที่วางแขนตรงกลางเบาะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมาก็จะมี ช่องวางของเล็กๆมาให้ครับ โดยด้านล่างก็จะ เป็นตัวที่ชาร์จแบบไร้สายครับ ในส่วนเบาะนั่งของ HYUNDAI IONIQ ห้า ครับ ก็จะเป็นเบาะเป็นเบาะหนังครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับมาให้ครับ ส่วน เวลาที่เราจอดชาร์จไฟ แล้วก็ไม่อยากลงไปข้างล่างก็สามารถที่จะกดปุ่ม ตรงนี้ครั้งเดียวครับ ก็จะ กดปุ่มครั้งเดียวครับ ตัวนี้ก็จะเบาะก็จะพับปรับลงมาครับ แล้วก็จะมี ที่วางต้นขาด้วยสำหรับการนอนพักผ่อนในช่วงระหว่างที่ชาร์จไฟอยู่ครับ สำหรับตัวเบาะนั่งด้านหลังก็จะเว้าเพื่อรองรับในส่วนของเข่าครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองช่องครับ ส่วนเบาะนั่งทางด้านหลังครับ ก็จะรองรับสามคนได้สบายๆครับ ซึ่งจะมีตัว พนัก วางแขนที่พับเก็บซ่อนไว้ครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะวางแก้วได้อีกสองใบครับ ด้วยจุดเด่นของตัวการวางตัวแบตเตอรี่ที่ราบเรียบ อยู่ทางด้านล่างครับทำให้ ตัวพื้นของตัว ห้องโดยสารเนี่ยจะได้พื้นราบที่ค่อนข้างต่ำครับทำให้การ จัดวางเบาะนั่งเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายดายครับมันจะไม่มีตัวสันนูนขึ้นมาครับ อย่างในส่วนของตัว พื้นที่ห้องโดยสารทางด้านหลังครับ ตัวนี้จะไม่มีสัน เหมือนกับพวกรถขับเคลื่อน ที่ใช้ตัวเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้ก็จะได้พื้นเรียบเวลาวางเท้าเนี่ยก็จะวางได้เต็มที่ครับ ไม่มีอะไรมาเกะกะครับ ในส่วนของตัวปุ่มปรับ หรือว่าการปรับของตัวฮุนไดก็จะคล้ายๆกับรถญี่ปุ่นครับก็คือตัว พวกไฟเลี้ยวไฟหน้าก็จะอยู่ทางด้านขวามือครับส่วนตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ครับก็จะอยู่ทางด้านล่างครับก็ใช้การบิดหมุนของตัวปลาย การเปลี่ยนเกียร์ครับตัวนี้ก็จะปรับให้แล้วก็เวลาเราจะจอดนิ่งๆหรือว่าจอด park ก็จะใช้การกดปุ่มตัว P เอาครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มปรับ ก็จะมีอยู่ทาง ตรงด้านข้างของแผงคอนโซลมาให้ด้วยเช่นกันครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบในเรื่องของกระจกหลังคาที่เป็น ตัว สนูปตัวนี้ก็จะมี ติดตั้งมาให้ครับแล้วก็จะมีม่านบังแดดมาให้พร้อมด้วยเช่นกันครับ เพื่อป้องกันความร้อนได้อีกทางหนึ่งครับ ก็ Iconic IONIQ ห้า ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ ให้ความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยไม่แตกต่างไปจากตัว รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปครับเพราะว่าอัตราเร่งอะไรพวกนี้มันดู smooth ไปหมดครับ ก็ ในเรื่องของอัตราเร่งก็ โอเคครับตัวนี้ทันอกทันใจดีแล้วก็ในส่วนของกำลังของตัว IONIQ ห้า ก็จะเป็น ตัวกำลังสูงสุดที่เขามีก็คือ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับระยะทางของรถรุ่นนี้เนี่ยได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ตัวนี้จะน้อยกว่าอีกรุ่นหนึ่ง ตัวรุ่นนั้นเนี่ยเขาใช้ล้อ สิบเก้า นิ้วเลยทำให้ระยะทางเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อย แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรแต่ว่าของตัว First Edition รุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเนี่ยจะได้ระยะทางก็คือ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ในส่วนของรถไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องระบบต่างๆครับที่ให้มาค่อนข้างเยอะครับ พวกออปชันต่างๆเนี่ยเรียกว่าแบบ เกินหน้าเกินตาของรถในระดับเดียวกันซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ย จะมีจุดเด่นอยู่ที่ตรง ตัวแบตเตอรี่ ที่ใช้ก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ ให้ ในเรื่องของ อัตราเร่ง หรือว่าในเรื่องของพละกำลังที่ที่ดีครับเพราะนั้นตัว รถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเทียบต้องไปเทียบชั้นกับรถยุโรปครับจะมาเทียบชั้นกับตัวรถในโซนเอเชียไม่ได้ครับตัวพวกออปชั่นต่างๆหรือว่าตัวพวกอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยของเขาจะไปเทียบกับทางโซนยุโรปมากกว่าครับ รถรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่มีระยะทางในการใช้งานที่จะพอใช้ได้ครับก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับสำหรับ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยจะมี หน้าจอที่บอกในเรื่องของตัวอัตรา การเก็บประจุไฟฟ้าก็คือจะมีแบตเตอรี่มีความจุอยู่เท่าไหร่เนี่ยก็จะโชว์อยู่ตัวนี้อยู่ตรงนี้ซึ่งข้อดีของเขาก็คือว่าทำให้เราดูว่าระยะทางที่เหลือเนี่ยเราจะวิ่งได้อีกประมาณเท่าไหร่ เพราะนั้น โอกาสที่เราต้องใช้รถ ตัวมายกขึ้นเพราะว่าตัวไฟในแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นน้อยลงครับตัวนี้เราสามารถที่จะคำนวณเรื่องของระยะทางในการใช้งานได้ซึ่งครั้งนี้ที่มีโอกาสได้ขับจากกรุงเทพมาอยุธยานี่ก็เป็นระยะทางที่เหมาะสมกับ ตัวแบตเตอรี่ที่มีอยู่ครับก็คือวิ่งไปกลับเที่ยวต่างๆนี่ก็แบตเตอรี่ยังมีมีเหลืออยู่ครับให้การใช้งานแล้วก็ในเรื่องของระบบต่างๆอย่างถ้ามีอะไรที่มาอยู่ข้างๆเนี่ยตัวระบบก็จะแจ้งเตือนครับซึ่งจอที่มีอยู่ในรถรุ่นนี้ก็จะเป็นจอที่แสดงพวก สัญญาณเตือนหรือว่ามีสิ่งต่างๆเนี่ยก็มีบอกให้หมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวระยะทาง ความเร็วที่บอกไว้ครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการแจ้งเตือนสิ่งที่อยู่ข้างๆตัวรถรวมไปถึง ตัวกล้องที่อยู่ตรง จอตัวนี้ด้วยครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย จอก็จะบอกว่าข้างๆรถเนี่ยมีอะไรที่อยู่ตรงข้างๆด้วยตัวนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับก็จะ แสดงผลทันทีที่เราเปิดไฟเลี้ยวครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ได้ประโยชน์มากครับในการใช้งานเพราะว่ามุมอับสายตาที่อยู่ข้างๆตัวรถเนี่ย บางทีแค่ไฟติดอยู่ตรงปลายกระจกมองข้างเนี่ยบางทีเราอาจจะเผลอไปครับแต่ว่าพอมันมาอยู่ที่ตรงจอแสดงผลด้านหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นได้ อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิด มี พวงมาลัยมาบังเราก็สามารถที่จะปรับ พวงมาลัย ให้เหมาะสมแล้วก็ให้เห็นตัวจอแสดงภาพที่อยู่ตรงจอแสดงผลทางด้านหน้าได้ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ มีของมาให้ค่อนข้างเยอะครับสำหรับรถไฟฟ้ายุคใหม่แบบนี้ครับ